ฝนทิพย์วัชราตระกูล twenty Thailand
ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล สาวงามตัวแทนประเทศไทยที่ไปคว้ารางวัลชุดประจำชาติ สยามอัยรา และรางวัลมิสโฟโตเจนิกขวัญใจช่างภาพในการประกวด Miss Universe ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบ ด้วยความสวยคมคายทำให้ปุ๊กลุกก้าวสู่วงการบันเทิงไทยในทันที ประเดิมด้วยละครใสๆแนวพ่อแง่แม่งอนในคุณพ่อหวานแหวว จากนั้นสั่งสมประสบการณ์และฝีมือการแสดงจนกลายเป็นนักแสดงเจ้าบทบาท กวาดรางวัลจากหลายเวที และขึ้นแท่นเป็นนักแสดงเนื้อหอมที่ผู้จัดรุมตอมเล่นเรื่องไหนก็ปัง
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณรางวัลรางวัลนี้ที่จะไม่หยุดพัฒนา
เชือดเฉือนฟาดฟันสุดมันเร้าใจในเล่ห์ลวง จัดใหญ่ใส่สุดสมราคาเมียยืนหนึ่งใน วี ไอ พี รักซ่อนชู้
กินสิ ชอบมากไม่ใช่เหรอ ของเหลือของชาวบ้านเขาอะ
สุดท้ายวันที่ได้มงมันก็คือเป็นแบบเฮ้ยจริงเหรอเหมือนฝัน แล้วก็มันเป็นค่ำคืนแห่งการเปลี่ยนชีวิตเนาะ